สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่สองโครงงานเรื่องการผลิตยางลบจากแป้งแครอทแป้งมะละกอ และแป้งข้าวโพดค่ะ
ดิฉันนางสาวชลารูปพงษ์เลขที่ สิบแปด ค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทรลดา ผลจรุง เลขที่ สามสิบ ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุริธาชูเยียชั้นม หกทับหกเลขที่ สี่สิบ ค่ะ
ตัวแปร ตัวแปรต้น แป้งแครอท แป้งมะละกอ แป้งข้าวโพด ตัวแปรตาม ประสิทธิภาพการลบคราบดินสอ ตัวแปรควบคุม ปริมาณแป้งที่ใช้ในแต่ละชนิด ปริมาณน้ำและสารยึดเกาะ กระดาษและดินสอที่ใช้ทดสอบการลบชนิดเดียวกัน วัสดุอุปกรณ์ทำแป้งแครอท หนึ่ง ล้างแครอทให้สะอาด สอง ปอกเปลือกแครอทและหั่นแครอทเป็นชิ้นบางๆ ไม่หนาจนเกินไป สาม นำแครอทที่หั่นไปชั่งน้ำหนักให้ได้น้ำหนัก หนึ่งพัน กรัม สี่ จากนั้นนำแครอทใส่ในถาดเพื่อนำเข้าอบ ห้า จากนั้นนำแครอทเข้าอบด้วยไฟบนล่างอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ ชั่วโมง หมายเหตุ เนื่องจากแครอทและมะละกอต้องใช้เวลาอบที่นานจึงต้องอบพร้อมกัน หก จากนั้นนำแครอทที่อบไปปั่นในเครื่องปั่นจนละเอียดใช้เวลา สอง นาที ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดและร่อนในตะแกรงเอาส่วนผง เจ็ด จากนั้นชั่งน้ำหนักแป้งแครอทให้ได้น้ำหนัก สี่สิบ กรัม วัสดุอุปกรณ์ทำแป้งมะละกอ หนึ่ง ล้างมะละกอให้สะอาด สอง จากนั้นปอกเปลือกมะละกอด้วยมีดและหั่นมะละกอเป็นชิ้นบางๆ ไม่หนาจนเกินไป สาม ชั่งน้ำหนักมะละกอให้ได้น้ำหนัก หนึ่งพัน กรัม สี่ จากนั้นนำมะละกอใส่ในถาดเพื่อนำเข้าอบ ห้า จากนั้นนำมะละกอเข้าอบด้วยไฟบนล่างอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ ชั่วโมง หมายเหตุ เนื่องจากแครอทและมะละกอต้องใช้เวลาอบที่นานจึงต้องอบพร้อมกัน หก จากนั้นนำมะละกอที่อบไปปั่นในเครื่องปั่นจนละเอียดใช้เวลา สอง นาที ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดและร่อนในตะแกรงเอาส่วนผง เจ็ด ชั่งน้ำหนักแป้งมะละกอ สี่สิบ กรัม วัสดุอุปกรณ์ทำแป้งข้าวโพด หนึ่ง ล้างแครอทและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สอง ชั่งน้ำหนักข้าวโพด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กรัม สาม ชั่งน้ำ ห้าสิบสาม มิลลิลิตร และนำเมล็ดข้าวโพดไปปั่นใช้เวลา หนึ่ง นาที ทำเรื่อยๆจนหมด สี่ จากนั้นนำข้าวโพดที่ปั่นใส่ในผ้าขาวบางเพื่อกรองเอาน้ำข้าวโพด ห้า เทน้ำข้าวโพดออกเอาส่วนตะกอนด้านล่างใส่ถาดเข้าอบไฟบนล่างอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศา สามสิบ นาที หก นำข้าวโพดที่อบมาบดให้ละเอียดเป็นเวลา สอง นาที นำไปร่อนจนละเอียดเอาส่วนผง ทำเรื่อยๆจนหมด เจ็ด ชั่งน้ำหนักแป้งข้าวโพดให้ได้ สี่สิบ กรัม วัสดุอุปกรณ์ทำยางลบ หนึ่ง ล้างใบเตยจำนวน สิบห้า ใบและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สอง ชั่งน้ำเปล่า แปดสิบหก มิลลิลิตร ใส่ลงในโถปั่นที่มีใบเตยปั่น สอง นาที สาม กรองน้ำใบเตยและตวง หนึ่ง ช้อนโต๊ะ สี่ ชั่งกา พี วี เอ สามใบ ใบละ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ห้า ชั่งกลีเซอรอล สามใบ ใบละ ยี่สิบ มิลลิลิตร หก เติมแป้งทั้งสามลงในกา พี วี เอ คนให้เข้ากัน เจ็ด เติมน้ำใบเตยลงในแป้งข้าวโพด คนให้เข้ากัน แปด เติมกลีเซอรอลในแป้งทั้งสาม คนให้เข้ากัน เก้า ชั่งสารกันรา ห้า กรัมทั้งสามใบ ใส่ลงในแป้งทั้งสามชนิด คนให้เข้ากัน สิบ ชั่งกลิ่นสตรอเบอรี่ทั้งสามใบ ใบละ ห้า มิลลิลิตร ใส่ในแป้ง คนให้เข้ากัน สิบเอ็ด นวดแป้งทั้งสามชนิดเป็นเวลา สาม นาที สิบสอง นำแป้งทั้งสามชนิดใส่ในพิมพ์และนำออกจากพิมพ์เพื่อนำเข้าอบ สิบสาม นำยางลบใส่ถาดนำเข้าอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง วิธีการทดสอบ หนึ่ง ระบายดินสอ สอง บี ลงในกระดาษ เอ สี่ จับเวลาระบาย หนึ่ง นาที ตัดแบ่งเป็น ห้า ใบ สอง ทดสอบยางลบทั้งสี่ชนิดด้วยเวลาลบ ยี่สิบ นาที จากนั้นสังเกตรอยคราบดินสอแล้วบันทึกผลลงในตารางครั้งที่สาม